สวัสดีครับ คอกาแฟทั้งหลายวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ พอดีได้ไปเจอบทความ เกี่ยวกับเมล็ดกาแฟ นะครับ บทความนี้เป็นหัวข้อของการผลิตกาแฟอาราบิก้านะครับ ซึ่งบทความเนี้ย เป็นชื่อโครงการของกิจกรรมเนี่ยเป็นโครงการผลิตสื่อถ่ายทอดความรู้ทางเกษตรกรปี 2564 นะครับ ชื่อเรื่องก็คือการผลิตกาแฟอาราบิก้าคุณภาพบนพื้นที่สูง นะ ผู้จัดทำเนี่ยก็คือ คุณนันทวรรณทองเบนนะครับ แล้วก็คุณ น้ำฝนพัฒนาวิบากนะ ของหน่วยงานกองส่งเสริมโครงการพระราชดำริการจัดพื้นที่และวิศวกรรมการเกษตรนะครับ วิศวกรรมเกษตรนะ ในเนื้อหานะครับในบทความก็จะมีความรู้ที่เป็นองค์ความรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับมีทั้ง บ่งบอกถึง ลักษณะของ ทางพฤกษศาสตร์นะครับว่า กาแฟต้นกาแฟนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ รวมไปถึงพันธุ์ สายพันธุ์ไหนบ้างนะครับที่เป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย เรา นิยมปลูกสายพันธุ์ไหนนะครับ รวมไปถึงการปลูกและการดูแลกาแฟอาราบิก้า นะครับใน เนื้อหา บทเนี่ย ก็จะมีแบ่งเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกาแฟอาราบิก้าหนึ่งละนะครับการปลูกและการดูแล โรคและแมลงที่สำคัญของกาแฟอาราบิก้านะครับ รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวกาแฟอาราบิก้านะครับ ซึ่งเอกสาร ที่นำมาเปิดเผยเนี่ย นะครับถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ แต่คนเข้าไปเปิดดูเนี่ย แทบ ไม่ถึง100คนนะครับซึ่งน่าเสียดายถ้าเกิดเราจะปล่อยให้บทความเนี้ยอยู่กับ ที่นะครับโดยไม่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะยกตัวอย่างในเนื้อหาคร่าวๆนะครับที่มีความสำคัญ จริงๆมันก็สำคัญทั้งหมดแหละนะครับเอาเป็นเนื้อหาที่เราต้องการอยากรู้ดีกว่าเนาะ สายพันธุ์อาราบิก้านะครับ เป็นสายพันธุ์ที่มีการปลูกมากที่สุดในโลกเราจะยกตัวอย่าง เจาะลึกไปในกาแฟอาราบิก้านะครับ มีปริมาณการผลิตมากกว่า 80% ของการผลิตกาแฟทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีโครโมโซม 2N เท่ากับ 44นะ 2n เท่ากับ 44 สามารถผสมตัวเองได้นะครับโดยไม่ทำให้เกิดผลเสีย แต่อาจจะเกิดการพาเหล่าเกิดเป็นสายพันธุ์หลายสายพันธุ์ซึ่งสายพันธุ์ที่สำคัญมีดังต่อไปนี้นะครับ สายพันธุ์แรกก็คือ พันธุ์ ทิปิก้านะครับพันธุ์ทิปิก้า เป็นพันธุ์ดั้งเดิมและถือว่าเป็นพันธุ์ต้นกำเนิดของกาแฟอาราบิก้าหลายสายพันธุ์นะครับลักษณะเด่นคือใบอ่อน นะครับใบหรือยอดอ่อน เป็นสีทองแดงนะครับกิ่งแขนงห้อยย้อยลงมาเป็นพุ่มนะครับมีข้อห่างใบมีขนาดเล็กเรียบ เป็นมันเจริญเติบโตเร็วนะครับออกดอกผลและเก็บเกี่ยวได้รวดเร็วนะครับแต่ก็โทรมเร็วกว่านะครับ และมีอาการยอดแห้งตายได้ง่ายไม่ต้านทานต่อโรค ลาโรคสนิมลาสนิมนะครับและไม่ทนต่อความแห้งแล้งสายพันธุ์ของ ทิปิก้านะครับ สายพันธุ์ต่อมาคือสายพันธุ์เบอร์บอน เชื่อกันว่าสายพันธุ์มาจากพันธุ์ทิปิก้าเนี่ยแหละลักษณะเด่นคือ ยอดหรือใบอ่อนสีเขียวเนี่ยข้อถี่กว่านะครับใบใหญ่กว่าเล็กน้อย กิ่งแขนงเจริญเป็นแนวตั้งนะครับตรงขึ้นไปทำมุม 45 องศากับลำต้น ในช่วงติดผลนั้นนะครับปลายทั้งสองข้างของกิ่งแขนงเนี่ยจะโค้งลงมา เนื่องจากมีน้ำหนักของผลกาแฟเนี่ย ออกดอกและเก็บ ผลได้ช้ากว่านะครับแต่ได้ผลผลิตสูงกว่านะ และทนทานต่ออาการยอดแห้งตายได้ดีกว่า พันธุ์ทิปิก้านะ แต่ไม่ต้านทานโรคลาสนิม รวมทั้งไม่ทนต่อสภาพความหนาวเย็นและลมแรงนะครับคุณภาพของผลผลิตได้รสชาติและกลิ่นหอมดีกว่าพันธุ์ทิปิก้านะครับก็คือสายพันธุ์เบอร์บอนตัวนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นสายพันธุ์ คาทูล่านะครับ สายพันธุ์คาทูล่าเกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติของพันธุ์เบอร์บอนในประเทศบราซิลนะครับ ลักษณะคล้ายพันธุ์เบอร์บอนนี่แหละ แต่ลักษณะเด่นคือทรงพุ่มเล็กนะครับ ข้อและป้องสั้นมากนะ มีผลผลิตสูง และจำนวนข้อมากนะครับต้นขนาดเล็กทำให้ปลูกได้ดีขึ้นได้ถี่ขึ้นนะง่ายๆนั่นคือสายพันธุ์ทาคูล่านะครับ สายพันธุ์ที่4นะครับคือสายพันธุ์คาทุย เป็นพันธุ์ที่เกิดจากการผสมพันธุ์โดยมนุษย์นะครับ ระหว่างพันธุ์ บอนโดโนโวนะครับ แล้วก็คาทูล่า ผลจะเป็นสีเหลืองนะครับทำให้ได้ทรงต้นที่มีลักษณะที่ดีกว่าพันธุ์คาทูล่านะครับ ผลมีทั้งแดงและสีเหลืองนะครับนั่นคือพันธุ์คาทุยตัวนี้ ต่อมาสายพันธุ์ที่5นะครับเป็นพันธุ์คาติมอร์ พันธุ์คาติมอร์เนี่ยเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์โดยมนุษย์เหมือนกันนะครับระหว่างพันธุ์คาทูล่าผลแดงเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับซึ่งมีลักษณะทรงต้นเตี้ยเนี่ยผลผลิตสูง และพันธุ์ ไฮบริโดเดอติมอร์นะครับ เป็นลูกผสมระหว่างกาแฟโรบัสต้าและกาแฟอาราบิก้านะครับตัวนี้ผสมสายพันธุ์ต้นนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเป็นต้นพันธุ์ซึ่งต้านทานโรคราสนิมนะครับและการผสมกับระหว่างลูกข้ามชนิดนะครับทำให้ได้ผลผลิตที่มีรสชาติใกล้เคียงกับสายพันธุ์อาราบิก้าบริสุทธิ์นะครับแต่มีความทนทานต่อสภาพภูมิอากาศนะครับและโรคราสนิม นะครับ พันธุ์นี้นิยมปลูกมากในประเทศไทยนะเห็นไหม ประเทศไทยก็จะปลูกพันธุ์คาติมอร์นะครับ แหมชื่อเหมือนไปรบที่ไหนคาติมอร์นะครับ คือ ที่มาปลูกในบ้านเรานะครับก็คือมีการผสมพันธุ์ระหว่าง อาราบิก้ากับโรบัสต้าเรียบร้อยแล้วนะครับคือพันธุ์คาติมอร์ อันดับที่6นะครับ พันธุ์มอนโดโนโวนะครับมอนโดโนโว เกิดจากการผสมข้ามตามธรรมชาตินะครับระหว่างพันธุ์ทิปิก้าและพันธุ์เบอร์บอน มีความแข็งแรงและให้ผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับสียอดอ่อนและโครงสร้างของกิ่งคล้ายพันธุ์เบอร์บอนนะแต่มักจะสูงกว่า และให้สารกาแฟขนาดใหญ่กว่าพันธุ์เบอร์บอน นั่นคือ6สายพันธุ์นะครับที่ สายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยที่มีความนิยมนะครับ ส่วนสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้าที่ส่งเสริมปลูกในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ประเทศไทยได้มีการนำพันธุ์คาติมอร์หลายสายพันธุ์จากต่างประเทศมาทดลองปลูก มีการปรับปรุงนะครับคัดเลือกสายพันธุ์เหมาะกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย จนได้สายพันธุ์เพื่อนำไปส่งเสริมปลูกในปัจจุบันนะครับมี ข้อหนึ่งเลยนะครับพันธุ์เชียงใหม่80เป็นไงพันธุ์เชียงใหม่80ลักษณะเด่นคือต้านทานโรคราสนิมสูงนะครับ ให้ผลผลิตเมล็ดกาแฟดิบเฉลี่ย5ปีเนี่ยสูงถึง 214.7 กิโลกรัมต่อไร่ ให้ปริมาณเมล็ดกาแฟเกรด A เฉลี่ย5ปีเนี่ยอยู่ที่ 81.4 ถึง 87.3% คุณภาพการชิมนะครับอยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 7.0 คะแนน มีปริมาณคาเฟอีนอยู่ 0.42% สภาพพื้นที่แนะนำให้ปลูกก็คือเขตภาคเหนือ นะครับ เขตภาคเหนือบนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเล700 เมตรขึ้นไป มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ 18 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับมีปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1,500 มิลลิเมตรต่อปี แต่มีข้อจำกัดคือต้องปลูกภายใต้สภาพร่มเงาป่าธรรมชาตินะครับหรือระหว่าง แถวไม้ยืนต้นนะครับเช่นมะคาเดเมียบ๊วยลิ้นจี่นะครับเนื่องจากไม่ทนต่อสภาพอากาศร้อนแห้งแล้งนะครับ สายพันธุ์ต่อมานะครับก็คือสายพันธุ์ LC 1662 สายพันธุ์ LC 1662 นะครับให้ผลผลิตสูงทั้งน้ำหนักผลสดนะครับน้ำหนักและขนาดของสารกาแฟรวมถึงยังแสดงความต้านทานต่อโรคราสนิมในแปลงปลูกนะครับ สายพันธุ์ที่3ก็คือสายพันธุ์โปรจินี่88นะครับโปรจินี88ต้านทานโรคราสนิมได้ดีก็คือ เราจะปลูกกาแฟทุกอย่างเนี่ย โรคราสนิมเนี่ยมันทำลายนะครับเป็นศัตรูพืชอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับพอเรา ผสมกันให้ต้นมันสามารถที่จะ ต้านทานโรคราสนิมได้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นความนิยมนะครับไม่นิยมหรอกก็คือมา ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลมากแค่นั้นเองไม่ต้องใส่ยาอะไรมากนะครับแต่ยังไงก็ต้องใส่อยู่ดี ขณะเดียวกันก็ต้านทานต่อโรคที่เกิดกับ ผลกาแฟอันเกิดจากเชื้อรานะครับตัวพันธุ์โปรจินี่88นะครับ นอกจากนี้ยังมีคาติมอร์สายพันธุ์อื่นๆนะครับที่มีการส่งเสริมให้ปลูกบนที่สูงอีกนะครับเช่นสายพันธุ์ S306 S361 S420 S528 S589 โปรจินี่89โปรจินี่90 C 1669-31 เป็นต้นนะครับแหมใครนิยม ใครหนอ เป็นคนตั้งชื่อนะตัวเลขเหล่านี้มันบอกถึงอะไรนะ เรื่องสภาพนะครับสภาพอากาศและพันธุ์ที่เหมาะสมเนี่ยก็ บอกไปแล้วนะครับ บนพื้นที่สูง700ถึง 1,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับแต่เหมาะสมที่สุดตั้งแต่ 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไปนะครับ ความลาดชันพื้นที่ไม่ควรเกิน 35% นะครับพื้นที่ปลูกควรหันไปทางทิศเหนือและทิศตะวันออกเพื่อไม่เกิด กาแฟได้รับแสงแดดจัดในช่วงบ่ายมากเกินไปนะครับ อุณหภูมิก็บอกไปแล้วนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 15 ถึง 25 องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสมากกว่า 60% นะครับสภาพดินต้องเป็นดินร่วนที่มีอุดมสมบูรณ์มีความเป็นกรดด่าง pH นะครับประมาณ 4.5 ถึง 5.5 หน้าดินลึกและระบายน้ำและอากาศได้ดีนะครับสภาพน้ำปริมาณน้ำฝนก็บอกไปแล้วไม่ต่ำกว่า 1,500 มิลลิเมตรต่อปี มีการกระจายของฝน 5 ถึง 8 เดือนมีแหล่งน้ำสะอาดและปริมาณน้ำเพียงพอในการ ให้น้ำในตลอดช่วงแล้งนะครับ แสงแดด ปลูกในที่ ร่มล่ำไหล เพื่อให้ผลผลิตสม่ำเสมอและป้องกันการติดผลมากเกินไปจนต้นอ่อนแอต้องรักษาต้นไว้นะ พันธุ์เลือกพันธุ์ที่มีลักษณะต้านทานโรคราสนิมต้นเตี้ยข้อสั้นผลผลิตสูงสม่ำเสมอและควรเป็นพันธุ์ที่ผ่านการคัดเลือกพันธุ์ได้แก่พันธุ์เชียงใหม่80และพันธุ์ H420/9 นะครับ 2,000 พันธุ์เชียงใหม่ 80 และพันธุ์ H420/9 นะ การขยายพันธุ์กาแฟอาราบิก้านิยมขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับเนื่องจากมีการผสมตัวเองจึงมีโอกาสกลายพันธุ์น้อยที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องการเตรียมการขยายพันธุ์ขอข้ามไปแล้วกันนะครับไปหาอ่านได้ใน เอกสารที่บอกไว้ ข้างต้นนะครับ การปลูกการดูแลนะครับอันนี้มันจะเป็นของ การลงไปปฏิบัติการปลูกจริงๆนะครับก็ต้องมาศึกษาอย่างละเอียดนะครับการทาบกิ่งการ จำกัด การกำจัดวัสดุ <laughs> การกำจัดศัตรูพืชนะครับของ ต้นของกาแฟนะครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็จะมีบอกว่าใส่ปุ๋ยสูตรอะไรบ้างนะครับปีที่1ปีที่2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปี8นี่ก็จะมีสูตรปุ๋ยในแต่ละปีนะครับ ค่อนข้างจะใช้ ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ปริมาณต่อกรัมต่อต้นต่อปีเท่าไหร่นะครับ ในเดือนไหนควรใส่ปุ๋ยกี่กรัมก็ยังมีบอกอย่างละเอียดนะครับในเอกสารนี้ถือว่าเป็นเอกสารที่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับรวมถึงการบอกโรคต่างๆนะครับโรคที่สำคัญโรคราสนิมนะครับ Coffee Leaf Rust หรือเปล่า โรคราสนิมแหละไว้ง่ายนะครับ มีโรคราสนิมโรคแอนแทรคโนสนะครับโรคใบจุดตากบ โรคอะไรอะมอดเจาะเมล็ดกาแฟนี่ก็จะบอกนะครับมอดเจาะกิ่งเมล็ดกาแฟและหนอนกาแฟสีแดงนี่ก็จะบอกหมดเลยนะครับวิชา ลักษณะการทำลายเข้าไปการป้องกันการจัดการนะครับต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเพี้ยหอยเขียวนะครับ เพี้ยแป้งกาแฟนี่แป้งกาแฟที่เคยเห็นอยู่นะครับหลายต้นหลายไม่เฉพาะกาแฟหรอกมันจะมี เป็นเพี้ยแป้งกาแฟเนี่ยก็จะเห็นอยู่เป็นตัวสีขาวๆเป็นขุยๆน่ารักนะแต่ทำลายต้นซะดีเลยนะ การเก็บเกี่ยวนะครับวิธีการเก็บเกี่ยว การแปรรูปผลผลิตเรามาดูที่การแปรรูปผลผลิตดีกว่านะครับ เพราะว่าการใส่ใจในเรื่องการแปรรูปเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของ การได้เมล็ดกาแฟคุณภาพเพื่อนำมา คั่วนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการ การโปรเซสต่างๆเนี่ยจนมาเป็นน้ำกาแฟ ให้เราดื่มแล้วก็มีรสชาติที่ดีเยี่ยมนะครับ การแปรรูปกาแฟมีความสำคัญต่อการผลิตสารกาแฟให้มีคุณภาพนะครับและรสชาติที่เป็นที่ยอมรับทั้งตลาดภายในและต่างประเทศเพื่อให้ได้กาแฟคุณภาพดีโดยทั่วไปมี2แบบ นี่แนะนำมี2แบบนะจริงๆมีก็ ในหลักสากลก็เห็นประมาณ3แบบมั้ง 3 แบบหรือ 2 แบบจำไม่ผิดนะแต่ตามยึดตามเอกสารแล้วกันนะครับ โดยทั่วไปมี 2 แบบนะครับ ก็คือการปอกเปลือกแล้วก็การกำจัดเมือกนะครับ การปอกเปลือกเนี่ยโดยการนำผลกาแฟสุกที่เก็บมาได้เนี่ยปอกเปลือกนอกทันทีนะครับ โดยเครื่องปอกเปลือกเนี่ย โดยใช้น้ำสะอาดขณะที่เครื่องทำงานไม่ควรเก็บ ผลกาแฟไว้นานหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะผลกาแฟเหล่านี้จะเกิดการหมัก นะการหมักเนี่ยขึ้น จะทำให้คุณภาพของสารกาแฟมีรสชาติเสียไปนะครับ ดังนั้นหลังปอกเปลือกแล้วเนี่ย จึงต้องนำไปขจัดเมือกนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวกาแฟเนี่ยจะดูดกลิ่น เนี่ยหรือว่าจะเกิดการหมักเนี่ย fermentation เนี่ย fermentation คือการหมัก ไอ้พวกนี้สำคัญนะครับ การกำจัดเมือกนะครับ เมล็ดกาแฟที่ปอกเปลือกนอกแล้วเนี่ยจะมีเมือกอยู่เป็นเคลือบกับเมล็ดกาแฟนะครับ ห่อหุ้มเมล็ดอยู่จึงจำเป็นต้องกำจัดเมือกออกนะครับ ซึ่งการกำจัดเมือกโดยวิธีตามธรรมชาติเนี่ย ก็เราจะเห็นในข้างซองกาแฟนะครับ เมล็ดกาแฟเนี่ยก็จะว่า เป็นแบบไหนเป็น natural นะครับ ตาก เป็นวิธีการที่ปฏิบัติดั้งเดิมนะครับ โดยนำเมล็ดกาแฟที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ย ไปแช่ในบ่อซีเมนต์นะครับ หรือบ่อพลาสติกมีรูระบายน้ำออก ด้านล่างนะครับ ใส่เมล็ดกาแฟประมาณ 3-4 ของบ่อนะครับ ใส่น้ำให้ท่วมสูงกว่ากาแฟ แล้วคลุมบ่อ ด้วยผ้าหรือพลาสติกปิดปากบ่อซีเมนต์นะครับทิ้งไว้ 24-48 ชั่วโมง ในกรณีที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ อากาศหนาวเย็น การหมักอาจจะใช้เวลาถึง 48-72 ชั่วโมงนะครับ นอกนั้นปล่อยน้ำทิ้งแล้วนำเมล็ดกาแฟล้างน้ำให้สะอาดนำเมล็ดมาขัดอีกครั้งนะครับ ในตะกร้าที่มีตาถี่ มี ปากกว้างก้นไม่ลึกมากนะครับ เมื่อขัดแล้วเมล็ดกาแฟจะไม่ลื่นนะครับ เมื่อล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ก่อนจะนำไปตาก พอตากเสร็จนะ drying นะครับ drying ก็คือการตากหรือการทำให้แห้งนั่นแหละ นะครับหลังจากเมล็ดกาแฟผ่านการล้างทำความสะอาดแล้วนำเมล็ดกาแฟเทบนลานตากทำความสะอาดแล้วนะครับ หรือเทบน ตาข่ายพลาสติก บนแคร่ไม้ไผ่ เกลี่ยเมล็ดกาแฟให้กระจายสม่ำเสมอ ไม่ควรหนาเกิน 4 นิ้ว ควรที่จะเกลี่ยเมล็ดกาแฟวันละ 2-4 ครั้งนะครับ จะทำให้เมล็ดกาแฟแห้งเร็วขึ้น และเวลากลางคืนควรกองเมล็ดเป็นกองๆนะครับ แล้วใช้พลาสติกคลุมเพื่อป้องกันน้ำฝนหรือน้ำค้าง ใช้เวลาตากประมาณ 7-10 วันนะครับ เมล็ดจะมีความชื้นประมาณ 13% 13% นะครับตัวเลข 13 จำง่ายๆ ตาก 7-10 วัน ส่วนการ packing การบรรจุนะครับเมล็ดกาแฟที่ได้รับการเก็บในรูปแบบของกาแฟกะลานะครับเพราะจะสามารถสร้างเนื้อกาแฟและป้องกันความชื้นกาแฟได้ดีควรบรรจุในกระสอบป่านใหม่นะครับและควรกลับด้านในของกระสอบป่านออกมาพึ่งลมก่อนนำไปใช้นะครับและเก็บในโรงเก็บที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อับชื้นและไม่มีกลิ่นเหม็นนะ การสีกะลากาแฟ เมื่อกะลากาแฟที่เรานำไปจำหน่ายควรจะสีเพื่อเอากะลากาแฟออกด้วยเครื่องสีกะลาจะได้สารกาแฟเขาเรียกว่า Green Coffee นะครับมีลักษณะ ผิวสีเขียวอมฟ้านะครับ การทำสารกาแฟโดยวิธีแห้งนะครับ เป็นวิธีที่การดำเนิน โดยใช้นำผลเมล็ดกาแฟเนี่ย หรือเรียกว่า Coffee Cherry นะครับที่เก็บเกี่ยวมาจากต้นแล้วเนี่ยนำไปตากประมาณ 15-20 วันบนลานตากที่สะอาดได้รับแสง เต็มที่นะครับเกลี่ยให้เสมอกันและหมัก และมันเกลี่ยบ่อยครั้งนะครับเมื่อผลแห้งจะมีเสียงของเปลือกกระทบกับเมล็ดนะครับ จึงนำมาเข้าเครื่องสีกาแฟนะครับและบรรจุในกระสอบที่สะอาดข้อเสียของวิธีการนี้คือสารกาแฟที่ได้เนี่ยจะมีคุณภาพต่ำกว่า นะครับต่ำกว่าการทำสารกาแฟโดยวิธีการหมักเปียกนะครับ หลังจาก ทำแห้งเมล็ดกาแฟแล้วนะครับจะต้องพักเมล็ดกาแฟกะลาไว้ประมาณ2เดือน นะครับพอแห้งเสร็จก็พักกาแฟไว้2เดือนนะครับก่อนทำการสีเมล็ดกาแฟกะลานะครับหากเก็บไว้นานเกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดจะทำให้เมล็ดหลังจาก การสีมีกลิ่นรส ที่ไม่ต้องการคือ เมล็ดจะมีกลิ่นรสคล้ายกระดาษนะครับหรือกลิ่นไม้ กระบวนการสีเมล็ดกาแฟกะลาเป็นการกำจัดเปลือกด้านนอกหรือกะลาออกจากเมล็ดกาแฟ นะครับ เป็นกระบวนการทางการใช้เครื่องจักรทำให้การสีกะลา เพื่อความสม่ำเสมอของเมล็ดกาแฟ นะครับ ข้อดีข้อเสียของการผลิตกาแฟนะครับ ผลิตเม็ดกาแฟเนี่ยโดยกระบวนการเปียกและแบบแห้งนะครับ แบบเปียกเนี่ย ข้อได้เปรียบก็คือใช้เวลาและพื้นที่ในการตากน้อยกว่านะครับมีเมล็ดกาแฟ หักน้อยกว่าในขั้นตอนการสีนะครับ มีสารกาแฟที่มีคุณภาพดีกว่านะนั่นคือข้อได้เปรียบนะครับ ข้อเสียเปรียบของแบบเปียกเนี่ยหนึ่งก็คือมีขั้นตอนมากและต้นทุนสูงกว่านะครับต้องใช้ความรู้และเทคนิคที่พอเพียงถ้าไม่ถูกต้องจะได้สารกาแฟคุณภาพต่ำนะครับ ไม่สามารถทำได้ กับผลดิบหรือผลดำนะครับ แล้วก็ต้องใช้ ปริมาณน้ำมากนะครับ แบบแห้งเนี่ยข้อได้เปรียบก็คือเป็นวิธีการที่ง่ายและต้นทุนต่ำนะครับไม่ต้องใช้ความรู้ความชำนาญมากนะครับ เหมาะสมที่จะใช้ในพื้นที่ ที่มีน้ำจำกัดนะ ข้อเสียเปรียบคือสารกาแฟที่ได้มีคุณภาพต่ำกว่าวิธีเปียกนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการตากนานนะครับ การคัดเกรดนะครับสารกาแฟหรือ green coffee เนี่ย ที่ผ่านเครื่องสีกะลา ออกแล้วเนี่ยนะครับ จึงนำมาคัดขนาดเพื่อแบ่งเกรดนะครับโดยใช้ตะแกรงร่อนขนาด 5.5 มิลลิเมตรเพื่อแยกสารกาแฟที่สมบูรณ์นะครับ จากสารกาแฟที่แตกหักรวมถึงสิ่งเจือปนเมล็ดกาแฟที่มีสีดำหรือ black bean เนี่ย ที่เกิดจากเชื้อราบางประเภทนะครับใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องที่ใช้แรงเหวี่ยงเนี่ย เพื่อแยกสารกาแฟที่ดีออกจากสารกาแฟที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มาตรฐานการแบ่งเกรดของสารกาแฟอาราบิก้าของไทยเนี่ย เกรด A จะมีขนาดของเมล็ดตั้งแต่ 5.5 มิลขึ้นไปนะครับสีจะเป็นสีเขียวอมฟ้านะครับ เมล็ดแตกหักเนี่ยมีเมล็ดไม่สมบูรณ์หรือ เมล็ดขนาดเล็กกว่า 5.5 มิลเนี่ยไม่เกินร้อยละ 13 นะครับ เม็ดเสียมีเมล็ดที่เป็นเชื้อรา หรือมีสีปกติเนี่ยผิดปกติเนี่ยไม่เกิน ร้อยละ 1.5 นะครับความชื้นไม่เกินร้อยละ 13นะ ส่วนมาตรฐานการแบ่งเกรดกาแฟ ของไทยนี่แหละนะครับ ก็จะมีเกรด X และเกรด Y นะครับ A X Y นะครับทำไมไม่มี B C นะก็เป็น X กับ Y ไปเลย เกรด X เนี่ยลักษณะและคุณภาพเหมือนเกรด A นะครับยกเว้นสีซึ่งมีสีแตกต่างไปจากสีเขียวอมฟ้าหรือมีสีน้ำตาลปนแดงนะครับ เกรด Y ก็เป็นลักษณะเมล็ดแตกหัก หรือเมล็ดกลมเล็กๆนะครับหรือว่า peaberry เนี่ย ที่สามารถลอดผ่านตะแกรงขนาด 12.5 หรือ 5.5 มิลลิเมตรเนี่ย มีสีเขียวอมฟ้านะครับ สิ่งเจือปนไม่เกิน 0.5% และความชื้นไม่เกิน 13% นั่นคือเกรด Y นะครับ แล้วก็ขอบคุณเอกสารที่เผยแพร่ฉบับนี้นะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟพันธุ์อาราบิก้าตลอดทั้งการเก็บเกี่ยวการ process นะครับที่มี รวมไปถึงการ ป้องปราบศัตรูนะครับรวมถึงความรู้อื่นๆมากมายนะครับที่รวบรวมไว้ในเอกสารที่ น่าอ่านนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ กาแฟนะครับ ส่วนเอกสารอ้างอิงต่างๆเนี่ยก็จะมี หาอ่านได้นะครับในกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เอกสารอ้างอิงที่ใช้ของประกอบเอกสารฉบับนี้นะครับ ก็จะมี เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกาแฟนะครับของ โรงพิมพ์ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็คู่มือการจัดการ ผลิตกาแฟอาราบิก้านะครับ แล้วก็ คู่มือกระบวนการผลิตกาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูงนะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่นำมาอ้างอิงเกี่ยวกับ เอกสารฉบับนี้นะครับถือว่า มีความรู้ที่รวบรวมมาแล้วค่อนข้างจะ มีความสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากที่จะ รู้ลึกเข้าไปก็ไปหาอ่านตามเอกสารอ้างอิงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ข้อมูลอาจจะเยอะนะครับภาพเป็นแค่องค์ประกอบนะครับผมจะเล่าเรื่องราวของตัว กาแฟแค่นั้นเองนะครับเราก็ ปรุงเข้าไปนะครับส่วนที่เราได้ของการสกัดกาแฟแล้วนะครับนอกจากที่เราจะดื่ม แบบ on the rock นะครับเราก็ไปทำ ค็อกเทล กาแฟค็อกเทลนะครับ ค็อกเทล แล้วก็นำส่วนผสมของตัวสารกาแฟที่เราสกัดได้เนี่ย ก็ไปปรุงแบบนู้นแบบนี้นะครับ ในท้องตลาดก็มีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับผสมนมชงนมเราก็กินเบื่อแล้วใช่ไหมแล้วก็หาสูตรใหม่ๆเราที่จะมา ผสมกับตัวความขมๆของกาแฟความเปรี้ยวๆความ fruity ของกาแฟแล้วนะครับเราก็จะดึงอะไรใส่เข้าไปนะครับเพิ่มอะไรเข้าไปแล้วก็ทดสอบนะครับเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ <laughs> เพื่อความ ลิ้มรสของรสชาติกาแฟที่อร่อยอร่อยนะครับที่เราชอบนะครับ บางวันเราอาจจะชอบกาแฟที่มัน dark นะครับ หรือบางวันเราอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วต้องการความ สดใสนะครับก็ต้องการกาแฟที่มีความซาบซ่าน ความเป็นกระตุ้นให้ต่อมรับรสเราดีขึ้นนะครับ เมนูนี้ก็เลยใส่มะนาวเยอะเข้าไปนะครับสักลูกหนึ่งนะครับ ผสมกับความหวานของตัว น้ำผึ้งนะครับ จริงๆต้องใส่เกลือเข้าไปตัดนิดหน่อยนะครับผสมกับน้ำโซดา แล้วราดด้วย กาแฟสกัด ที่ใช้ กาแฟออกแนว fruity นะครับเพราะว่าตัว fruity เนี่ยมันจะมีความ acidity ค่อนข้างที่จะ สูงอยู่นะครับมีความเปรี้ยวของตัวกาแฟนะครับ พอมาผสมกับความเปรี้ยวของมะนาว ก็จะมีความเปรี้ยวของรสชาติที่ได้ ความสดชื่นของโซดาตีเข้าไปรวมไปถึงความหอมของ ตัว น้ำผึ้งนะครับ ทำให้รสชาติที่ได้นั้นมันละมุน ลองไปทำ ส่วนผสมนี้ที่เองที่บ้านนะครับแล้วจะรู้ว่า มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักหนานะครับสำหรับกาแฟที่ต้องการความสดชื่นนะครับ เอกสารฉบับนี้นะครับ เปิดไปในเว็บไซต์นะครับ ไป เข้าไปที่กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ www.doae.go.th นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูด้านบน ที่เขียนว่าคลังความรู้นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารเผยแพร่ มันก็จะเป็นเอกสารเผยแพร่ของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่เยอะแยะนะครับ ในช่องที่ค้นหาเนี่ยเราก็พิมพ์คำว่ากาแฟเข้าไป ก็จะมีเอกสารโผล่ขึ้นมาหนึ่งฉบับนะหนึ่งเล่มนะให้เราเปิดเข้าไปดูนั่นแหละฮะตัวเนื้อหาที่ ควรที่จะได้รับการเผยแพร่นะครับ แล้วก็เข้าไปติดตาม ไปเพิ่มพูนความรู้นะครับ เกี่ยวกับกาแฟ ทางนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ในชุด องค์ความรู้ส่งเสริมการเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ณ โอกาสนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี